วิธีเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์จนใครๆก็หลงรักนะคะแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบร้ายกาจนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณ ที่จะเป็นก็คือ การที่คุณเป็นคนที่มีมารยาทค่ะนะคะรู้กาลเทศะนะคะการเป็นคนที่มีมารยาทรู้กาลเทศะนะคะมาจากไหนมาจากคำพูดนะคะความคิดและก็การกระทำของคุณนะคะสิ่งแรกที่เราได้เห็นใช่ไหมคะนะก็คุณก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวดูดีสะอาดสะอ้านนะคะไม่โป๊ไม่เปลือยนะคะก็คือแต่งตัวรู้จักกาลเทศะเวลาที่ได้คุยกับใครนะคะ เรายิ้มทักทายเวลาพูดทักทายกับเราก็มีคำชื่นชม นะคะชื่นชมว่าโหวันนี้นะคะดูสดใสดูแข็งแรงไปทำอะไรมาเหรอคะนะคะก็ทักทายกันให้เขารู้สึกดีนะคะเขาก็จะประทับใจในตัวคุณทุกคนจะชอบคนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองอะนะคะนี่เราก็ชื่นชมยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวให้ดีมีความอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะไม่ดุไม่ว่าไม่นินทาไม่พูดถึงนะคะคนอื่นในแง่ร้ายไม่มองโลกในแง่ร้ายไม่จู้จี้ขี้บ่นนี่แหละคือเสน่ห์นะคะในตัวของคุณเสน่ห์ของที่มีความร้ายกาจมากๆเลยที่ทำให้ใครตกหลุมรักคุณหลงรักคุณไปตลอดเลยลองทำดูนะคะคุณทำได้ค่ะ